มานั่งกินตำบักหุ่งอยู่
โอ้ย ไปไหนก็ไปโลด
ไปไสก็ไป กูบ่เป็นคนขับเนาะ
นั่งได้อยู่
ตอนสิมาก็ถามว่าไปไส สูก็บ่มีความคิดกัน
นั่งได้อยู่ ไปเรื่อยๆ เหมือนรถไถองค์
บ่ฟ้าวเด้ กับข้าวก็เต็มถังอยู่
น้ำก็มีให้ดื่ม
อันนี้ป้าพาลุนทางถนนใหญ่ <laughs> ออกจากอันเนี้ย เหมือนอันนั้น
ไป เดี๋ยว
พอมาถึงวันเน็ตแล้วก็ค่อยไปเปิด GPS ดูว่าเราจะไปตรงนี้ มันจะไปเมืองไหนเมืองไหนตัว ตอนนี้เนี่ยมันเห็นบอลเน็ตก่อนเถอะเทวดา
มันยังไม่ถึง
แต่ที่รู้ๆ มันทางไหนก็ไม่รู้
มาแบบว่ามีคำตอบในใจเว้ย มามื้อนี้มาแบบอิสระเนาะ
เออ
บ่ได้ย่านเด้ล่ะ เสบียงเฮากือหนึ่งพุ้นเด้ล่ะ
แถวนี้จะเป็นป่าล้วนๆ
แต่ว่าอยู่จั่งซี้ก็อยู่ม่วนอยู่เด้
ป่า
ถ้าโลนาก็บ่มายามดอก กันอยู่แบบจั่งซี้นะ เฮือนไผเฮือนมันกัน
โอ้ย อยู่ดูสินะ บ้านเขากระเปาะกระแปะ บ้านหลังน้อยๆ กระเปาะกระแปะ
จุกุจิปิ
เออ หลังไม่ใหญ่ อยู่เฉพาะสองคนตายายวะ
โอ้ย กูก็บ่อยู่แล้ว กูขับรถไปซื้อกับเขาวบ่ได้ หาผัวป่วยก็บ่ได้กิน
โอ้ย นั่นนะ บ้านเขา
ตาย
อยู่สองคนตายาย กระเปาะกระแปะ กระปึกกระปิ โอ้ย รถ
โอ้ย ถ้าใครไปอันบัวแลงแง่เนาะ อาหารอยู่วัดสมาหลายแท้
เออ ไปกินอาหารที่วัดดิ
โอ้ย เลี้ยวรถผิดชีวิตเปลี่ยน คอยเฮ็ดแก้วไปวัดป้าโธ
เออ นี่ไม่รู้จักใครเลย
เออ อันนี้ไม่รู้จักใครเลย
ไม่รู้จักใครเลยลูก แต่หาทางออกให้มันเห็นกันกับถนนเนี่ย
โน่นมันไปสุดเลย
ถ้าไปทางบุเรงไงป้าก็ไปอันนั้นไปขอข้าวเขาได้
เออ ถ้าไปละพุ่นบอกว่ามันจะขอเขาแล้ว จักเนื้อหมู หูหมู หูหยังนะทางนั้นเนาะ
เออ
ทางที่กูรู้จักไผคนมีแต่ปลา
ไม่ เออ ลืมไปเนาะ อันไปทางสตูลวิก ป้าทองหุงข้าวเดี๋ยวนี้
ด้วยความคิดเรื่องเขาแทนที่สิคิดว่าผ่านร้านยายเจด ซื้อร้านยายเจดก็ได้เนาะเขา
เออ
สมองบ่มีหามเอ้ย
ร้าน อ๋อ ร้านสตูลวิกนะ
ร้านสตูลวิก
กูไปขอซื้อข้าวป้าเจนก็ได้สนิทกันอยู่
เออ เออ
ด้วยความคิดเรื่องข้าวไง มันจะเอาตรงไหนวะ เอายังไงวะ
แล้วไม่งั้นก็ให้ป้าหุงข้าวก็ได้
อันนี้มันไม่อันนั้นแล้วอะ
ว่าเป็นหยังเฮามัน
ไปบัวและแง่ก็ไม่อด ทั้งปลาขำเอ่ย ทั้ง
โอ้ย บ่ต้องฮอดปลาขำดอก กูก็สิพาเขาวัดนั่นล่ะ ไปกินข้าวอยู่วัดนั่น มึงสิกินหยังหลาย กินฮอดเบิดมื้อก็ได้ ข้าวอยู่ในครัวนั่น
แต่แม่อันนั้นคุยกับพระเนี่ย
อุ้ย ไม่ต้องคุ้นกับพระ พระมาจากสต็อกโฮล์ม
โอ้ย ไม่ต้องคุ้นกับพระหรอก อันเปิดกล้องหรือเปล่านั่น เว้าอยู่นั่น
เปิด ไม่เป็นไร
นึกว่าบ่เปิดกล้อง ถ่ายอยู่วาบวาบอยู่ปานกูเด้อ มื้อนั้นเว้าจนว่าเจ็บคอเบิด หันมาเอาปากเอ้ยวะ
โอ้ย นั่นนะ มันยังน้อยไปอยู่บนดอยนะ
บ้านมาอยู่นี่สิ ปลูกบ้านอยู่เนี่ย
โอ้ย
โอ้ย มึงจะให้แกอยู่นี่ มึงต้องทำ
ไม่ต้องไปไหนเลย
คันกูอยู่นี่ก็คือสุดเสบียง
เนี่ย แล้วป้าก็เข้าป่าหา
มันไม่ ถ้ากูอยู่นี่กูอยู่ได้ไว้ขวัญ แต่ว่า กูคือบ่ไปหรอกกูจะสั่งอาหารมาส่งถึงบ้านตลอดนั่นแหละคือ
อันอยู่นี่ไอ้แม่ยาน้อยต้มเหล้าง่ายเนาะ
โอ้ย
ต้มเหล้าขาย
เองหมดแล้ว บ่ได้สนกับมนุษย์แล้ว
เนาะ
อยู่จังสี่อยู่ทางกูจะต้มปลาแดกขายนะเนาะ
เดี๋ยว
กลัวปลาแดกไปซะแล้วอยู่จังสี่ ฝันเอามีปัญญาซื้อดินเขาบ่เอเคอร์นึงก็ได้
เออหนูไม่รู้แป้งข้าวหมากหนูอยู่ไหนวะ
ให้พี่มาเด็กแล้วพี่มาทำแล้วมันไม่เป็นเชื้อมันตาย พี่ก็เลยทิ้งหมด
เชื้อมันตายเหรอ
เออมันนานเอาไว้นานไม่ได้เด้เอาไว้นานแล้วเชื้อมันตายข้าวหมาก วันนั้นก็เห็นอยู่แล้วในแอม มัดละสองก้อน
โอ้ยแต่ไม่เอาหรอก
นี่เด้บอลเน็ตข้อมูลแล้วเย้
เออ ดีจ้าพี่น้องนี่โอ้ทะเลสาบ จะกระสาบเอาเหรอ
ทะเลสาบเลยเป็นไงบ้างนี่อันนี้เขาเรียกอะไรนะซุนสวานใช่ไหม
คุณสวรรค์
ซุนสวานนะพี่น้องซุนสวาน
โรงงานเยอะนะเนี่ยแถวเนี้ยดู
เมืองใหญ่นะเนี่ย
ดูอ่ะเป็นโรงงานนะนี่ดูดูดู
พ่อใหญ่อย่างสภาพพี่น้อง
มันก็มีป้ายบอกนะ
อ่ะ
ไม่ได้ดูเนาะแต่อยู่ข้างหลังนู่น
นี่มีเขาดินด้วยไอ้มีหินพูดผิดเดี๋ยวแฟนคลับจะเข้าใจนั่นอีก
เขาดินอยู่ไหน
เขาดินอยู่ไหน
หลายรอบเราไปถ่ายรูปคนถ่ายคลิปไม่ได้เปิดกล้องท่านผู้ชม
กด เออลอดสะพานไปแล้วครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวไปถึงสะพานที่พ่อใหญ่กลัวนะ
ทำไมนางกลัว
นางกลัวว่ามันสูงแต่มันขับจริงๆก็ไม่สูงนอกกว่า
แกไม่กล้าเหรอ
ไม่กล้าจอดให้ไอ้ขวัญแต่ตอนเราจอดเข้าห้องน้ำเลยไอ้ขวัญเปลี่ยนมือตั้งแต่ตรงนั้นเลย
เออ
เรื่องไงเนาะซุนสุวรรณสวัสดีแฟนคลับอยู่ซุนสุวรรณเด้อ
สวัสดีเด้อแฟนคลับ
ลูกไส้ลาเม่นแม่อยู่มื้อเช้ามื้อวานนี่ มาใส่หน้ากากไปเฮ็ดงานเขาแล้วแรงบางบักอันนี้เป็นบ้าบ่ว่าสันทากนะเธอว่าบ่บ้าดอกเฮาย่านโควิดเนาะ
นี่ไงขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นสะพานแล้ว อัน
เอาสิถ่ายทางข้างพี่น้องเพราะว่ามันจะบ่เห็น
ขึ้นสะพานแล้วพี่น้อง
ตรงนี้แล้วพ่อใหญ่ว่ามันสูงมีปัญหาหลาย มันก็บ่มี
อันเหมือนสะพานอันอะไรอ่ะ ไอ้ที่อยู่เมืองไทยเราอะนะไม่ใช่น้อย
สะพานแขวน
เออ
ขับรถเด้อลูกเด้อมึงพาตะการไทยหมดเนี่ยกองกันจูบกูเด้อเฮา โอ้คันอยู่นี่สิบ่เบื่อเลยเด้อพี่น้องเอ้ยวิวหลายป่านนี้
โอ้ดูนะพี่น้อง จะลายตาหน่อยแล้วเป็นลาว
ลาวนั่งอยู่นี่ ก็เป็นลาวนี่ล่ะ
แต่มันไม่ได้สูงน่ากลัว
แกน่ะพูดว่ามันน่ากลัว นั่นน่ะนั่งหดอยู่ไม่เห็นเหรอ
กระโดดลงไปปั๊บ
แกไม่มองด้วย แกมองตีนแกหนู
มันไม่ เขาว่ามันสูง มันก็สูงจริงๆ แต่เพียงว่ามันไม่น่ากลัว เพราะว่ามันมีถนนอันนั้นไง ถ้ามันไม่มีที่กั้นอ่ะ มันน่ากลัวมากกว่า
ไอ้ที่แกกลัวไม่ใช่แกจะกลัวสะพานหักบ่
อ๋อ แกกลัวแบบมันจะตกหล่นไปข้างล่างนะ ความคิด
ก็นั่นแหละ สะพานมันหักกันแล้ว มันจะหล่นไปข้างล่าง
แกกลัวแบบว่าถ้ามันไม่มี ที่จริงลาวแกก็รู้ว่ามันมีอยู่ล่ะ แต่ว่าคนเฒ่าเนาะ อายุหลายแล้ว ก็สิธรรมดาล่ะ พิซซ่าฮัท ไปบ่เฮา
บ่
สั่งไก่ย่างกะแจ่วแน่ ตบพวก
<laughs> บ่ สั่งไก่ย่าง โอเค ข้าวเหนียวบ่มี ต้องไม่โอเค
ขอน้ำจิ้มแจ่วแน่ ตบพวก
อ๋อ
กวนบ่ ว่าติ
แม่มาเที่ยวกันอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย อันต้มขนมจีนมา แบ่งหน้าที่กัน
แบ่งอะไรให้ หน้าที่นะ ให้นึ่งข้าวเหนียว หาเครื่องดื่ม
ว่าหาเครื่องดื่มกับนึ่งข้าวเหนียว แหมแม่พินเล่นหาเครื่องดื่มกับขนมจีน
เสียเวลาอยู่ 200 กิโลตามหาข้าวเจ้า
อ๋อ
ท่านที่สิฮอดหม่องเที่ยว บ่ทันได้ฮอดไสอยู่ ข้าแต่เสียเวลานำหาข้าว แล้วปานนั้นก็ทันได้มีข้าวเม็ดหนึ่งลงท้องอยู่
บ่ มีแต่ข้าวปุ้นลง
ข้าวปุ้นก็กินในรถ <laughs> ตำบักหุ่งก็ตำในรถ ดังบ่ บ่ได้ถ่ายคลิปดอก ก็สิมาถ่ายคลิปอยู่หั้น น้ำปลาแดกเหี่ยใส่ของพอดี
โอ้ ร้านสิกิโรดนี่ ร้านตรงนี้มันใหญ่แท้
โคโรรามา อ่านเห็นมือรอบตอนที่ว่าผ่านเมืองก่อนอ่ะ อ่านเป็นคาโรนา คิดผิดตก ก็คือสะพานเรือมันใหญ่เนาะ มึงในฝั่งนี้ก็บักหลายหนึ่ง
เนี่ย ดูฝั่งนี้ โอ้ เมืองเขาก็ฟังเนาะ เมืองเขาฟัง
โอ้ย กกไม้หลังรถคือสิเน่าแล้วล่ะคือ